ปีจอครับถือว่าเป็นปีที่ไม่แย่นะครับไม่ดีมากแต่แอบมีอะไรภูมิใจอยู่นิดๆนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจเนี่ยต้องบอกว่ามีลูกค้าเก่าสนับสนุนเรานะครับโดยแบบอืมหรือว่าเราดีลงานเอาไว้นะฮะเยอะก็จะกลับมาดีมากๆเลยนะครับ เออในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยผมว่าจะเน้นนะฮะไปเรื่องของการขายของเก่าก็ได้นะครับหรือว่าทำอะไรที่ทำอยู่แล้วก็ได้นะฮะใครที่ทำของรีไซเคิลของมือสองในช่วงนี้อยากขายถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับลองมองมองดูผมว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของคนรักนะครับจะมีอยู่เรื่อยๆจะเป็นความรักแบบรักเก่านะครับแต่เก่าไม่มากนะครับไม่เกินห้าปีประมาณนี้นะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับใครที่มีคนมาคุยกับเราถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากคนที่ยังไม่มีแฟนครับไม่ได้คุยกับใครเลยมาห้าปีโอ้โหนะครับเอาแบบนี้ครับคนไหนชอบของวินเทจของมือสองนะครับต้องเป็นของสะสมแบบพิเศษด้วยนะครับใครเขาสะสมอะไรอยู่นะฮะลองถามดูครับ คนนั้นน่ะเหมาะกับคุณในช่วงนี้มากๆเลยแหละครับ สุขภาพครับช่วงนี้ก็อาจจะมีของเม็ดไขมันในระหว่างลำตัวนะฮะลองให้ตรวจสอบดูแล้วกันนะครับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับ อาจจะไม่อันตรายแต่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับในเรื่องของอื่นๆนะฮะก็ระวังแค่โรคเกี่ยวกับหัวใจนิดนึงนะครับการไหลเวียนของระบบเลือดนิดเดียวครับ ในเรื่องของการเสริมดวงนะฮะผมอยากให้ไหว้เป่ากงหรือเป่าบุญจิ้นนั่นเองนะฮะถามว่าทำไมนะครับก็ อยากให้คุณรักษาสัจจะวาจาทำงานแบบซื่อตรงนะครับแล้วทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินธุรกิจจะซื่อตรงกับคุณนะครับในเดือนนี้ เหมาะมากๆจริงๆนะฮะลองดูครับ